ตรงครับวันนี้ทุกท่านก็มากันด้วยความรักความผูกพันมากันด้วยหัวใจมากันด้วยความเต็มใจรัก แต่ละท่านนั้นมาด้วยหัวใจโดยแท้จริงนะครับก่อนอื่นนั้นก็ผมเองก็ขออนุญาตนำเรียนกำหนดการโดยสังเขปให้ท่านได้ทราบนะครับท่านก็รับประทานอาหาร กันไปก่อนหลังจากนั้นก็พบปะสังสรรค์ครับอันดับแรกนั้นตอนช่วงเช้านะครับก็จะเรียนให้ทราบว่าทาง กลุ่มต่างๆของพี่น้องเราชาว ผู้เลี้ยงไก่งวงนะครับในเขตภาคอีสานแล้วก็ในเขตจังหวัดใกล้เคียงได้เสวนาด้านวิชาการการที่จะนำผลผลิตของไก่งวงนี้ไปสู่ AAC นะครับทั้งช่วงเช้าและก็ช่วงภาคบ่ายนั้นเป็นการเสวนาทางด้านวิชาการทางด้านการดำเนินการต่างๆครับวันนี้นั้นก็ถือได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างน่ารักเลยทีครับแดดลมลมตกฝนไม่มาแล้วนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ฝนถ้าข่าวจากทางเฟซทางข่าวออนไลน์เขาบอกว่าจากบ้านธาตุบ้านโพนท่าอุเทนนี้ไล่กันไปทางโซนเหนือถึงบึงกาฬหนองคายนั้นฝนตกหนักแล้วก็ลูกเห็บลงนะครับบ้านเราไม่มาแล้วบรรยากาศน่ารักมากเลยทีเดียวครับโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านตามอัธยาศัยไปก่อนนะครับ ก็จะเรียนเพิ่มเติมว่าสำหรับกำหนดการโดยสังเขปที่เราจะต้องดำเนินการขั้นตอนแรกนั้นทางท่านประธานของ การจัดงานครั้งนี้ก็คือท่านปศุสัตว์จังหวัดนครพนมนะครับ ก็จะมาเป็นประธานในการกล่าวเปิดนะครับ งานไก่งวงคำเกิ้มของเรา โดยท่านธเนศ ถวิลหวังปศุสัตว์จังหวัดนครพนมนะครับ หลังจากนั้นก็ทางประธาน ชมรมผู้เลี้ยงไก่งวงจังหวัดนครพนมคุณ เชษฐา กัญญะพงษ์นะครับก็จะเป็นผู้กล่าวรายงานเสร็จแล้วนะครับสำหรับพิธีเปิดเสร็จสับเรียบร้อยก็จะเป็นการแสดงของน้องๆโรงเรียนบ้านคำเกิ้มนะครับเป็นการเปิดเวทีและก็เยาวชนบ้านคำเกิ้มนะครับ2รายการด้วยกัน หลังจากนั้นก็จะได้เรียนเชิญ ท่านได้รับฟังดนตรีเพื่อชีวิตนะครับ โอกาสนี้นะครับก็จะขอเรียนเพิ่มเติมว่าท่านผู้มีเกียรติเคารพทุกโต๊ะทุกท่านทุกหน่วยงานนะครับที่ให้เกียรติอย่างสูงยิ่งในวันนี้ ท่านนะครับเป็นผู้หนึ่งที่เป็นเจ้าภาพมีส่วนร่วมในการที่จะนำพา การวันไก่งวงในวันนี้ไปสู่จุดมุ่งหมายแห่งความสำเร็จทุกท่านก็อยากจะให้ได้ผ่อนคลายนะครับก็ขอด้วยนะครับทุกโต๊ะทุกหน่วยงานที่ท่านได้ให้เกียรติมาในวันนี้นะครับได้อย่างน้อยโต๊ะละ5เพลงนะครับโต๊ะละ5เพลงเพื่อมาร่วมสนุกสนานผ่อนคลายกันนะครับแต่ละท่านแต่ละหน้าที่แต่ละคนก็อยู่หลายหน่วยงานกันนะครับรับราชการบ้างเป็นพ่อค้าประชาชน
ประธานในพิธีในวันนี้นะครับ กระผมนายเชษฐา กัญญะพงษ์ประธานชมรม ผู้เลี้ยงไก่งวงจังหวัดนครพนม ในนามพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่งวงจังหวัดนครพนมและคณะ ผู้จัดงานไก่งวงจังหวัดนครพนมครั้งที่1ในวันนี้ ต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้กรุณาเสียสละเวลามีค่าให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี
อย่าบังอย่าบัง
เปิดงานวันไก่งวงจังหวัดนครพนมครั้งที่1ในวันนี้ จากมติที่ประชุมนะครับชมรมไก่งวงจังหวัดนครพนมซึ่งประกอบด้วยนะครับกลุ่มผู้เลี้ยงไก่งวงโคกพะทาย ตำบลโพนทองอำเภอบ้านแพง กลุ่มผู้เลี้ยงไก่งวงดอนเตยตำบลดอนเตยอำเภอนาทม กลุ่มผู้เลี้ยงไก่งวงบ้านนาถ่อนทุ่งตำบลนาถ่อนอำเภอธาตุพนมกลุ่มผู้เลี้ยงไก่งวงยอดโพตำบลนาขามอำเภอเรณูนคร กลุ่มผู้เลี้ยงไก่งวงหนองย่างชิ้นตำบลหนองย่างชิ้น อำเภอเรณูนครและกลุ่มผู้เลี้ยงไก่งวงบ้านคำเกิ้มตำบลอาจสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม กำหนดจัดงานวันไก่งวงจังหวัดนครพนมครั้งที่ 1 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่งวงในพื้นที่จังหวัดนครพนมได้มีโอกาสได้มาพบปะและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้นะครับเพื่อไปปรับใช้ ในการเลี้ยงไก่งวงของตนเองตลอดจนทิศทางการตลาดและเส้นทางการตลาดของ การเลี้ยงไก่งวงนะครับเพื่อก้าวสู่ AEC นะครับ เพื่อเป็นการหารายได้สมทบทุน การดำเนินกิจกรรม ชมรม ไก่งวงจังหวัดนครพนมและเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การเลี้ยงไก่งวงในพื้นที่จังหวัดนครพนม และสร้างวัฒนธรรมการบริโภคไก่งวงให้เป็นที่แพร่หลาย สำหรับในวันนี้นะครับในช่วงบ่ายเป็นการเสวนา ในเรื่องการตลาดของไก่งวงเพื่อจะก้าวเข้าสู่ AEC โดย มีผู้ร่วมเสวนานะครับเป็นเกษตรกรในพื้นที่นะครับ ซึ่งประกอบด้วยนะครับ ท่านผู้มีเกียรตินะครับ บุคคลสำคัญในวงการไก่งวงนะครับก็คือท่านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนา ปศุสัตว์เขต 4นะครับท่าน ธนศักดิ์คำด่างนะครับแล้วก็ท่านมานิตพรโสภานะครับแล้วก็คุณดวงดาวนะครับซึ่งเป็นแขกรับเชิญจาก จังหวัดสกลนครนะครับก็มามีโอกาสได้มาพบปะแลกเปลี่ยนนะครับ ซึ่งมีเกษตรกรนะครับที่เข้าร่วม ทั้งหมดนะครับก็ ในพื้นที่นะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับโดยในงานนี้นะครับจัดขึ้นณที่ชมรม ไก่งวงจังหวัดนครพนมนะครับร้านคำเกิ้มลาบไก่งวงแห่งนี้นะครับ โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหน่วยงานภาคีนะครับเช่นสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนะครับศูนย์วิจัยและพัฒนาการปศุสัตว์เขต 4 สถานีพัฒนาอาหารสัตว์จังหวัดนครพนม หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์องค์การบริหารส่วนตำบลอาจสามารถมหาวิทยาลัย นครพนมองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมและที่สำคัญก็คือเกษตรกรพี่น้องนะครับเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่งวงจังหวัดนครพนมทุกท่านนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ วันนี้นะครับได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับก็ผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้กรุณากล่าวเปิดงานไก่งวงจังหวัดนครพนมครั้งที่ 1นะครับแล้วก็ให้โอกาสเพื่อเป็นข้อคิดนะครับ และให้โอวาทนะครับเพื่อเป็นข้อคิดเป็นขวัญกำลังใจแก่พี่น้องเกษตรกร และก็แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมในงานตามลำดับขอกราบเรียนเชิญครับผม
ครับ กราบเรียนท่าน นายอำเภอเมืองนครพนมที่เคารพอย่างสูง นะครับ ท่าน ผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่ ศึกษานครพนมนะครับ ท่าน ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีปศุสัตว์เขต 4นะครับ ท่าน อาจารย์ธนศักดิ์อาจารย์มณิต แล้วก็ ผู้มีเกียรติในกระทรวงเกษตรทุกๆท่านที่ได้มาในวันนี้นะครับตลอดจนผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานแล้วก็ต้องขออนุญาตท่านที่มาดื่มกินทานไก่งวงตามภาระปกตินะครับ ก็มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านนายอำเภอได้กรุณากล่าวถึงความสำคัญ ของอาชีพปศุสัตว์โดยเฉพาะการเลี้ยงไก่งวงในพื้นที่ในอำเภอเมืองนี้ซึ่งถือว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับในภาคอีสานเลยก็ว่าได้ สิ่งหนึ่งซึ่งทำให้เขาประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือเรามี ปราชญ์เรามีอาจารย์ระดับประเทศ นะครับ คือท่านอาจารย์ธนศักดิ์ ซึ่งได้รับรางวัลผู้เลี้ยงไก่งวงดีเด่นนะครับระดับประเทศเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วนะครับซึ่งท่านก็ไม่ได้วางไม้วางมือตรงไหนก็สามารถผลักดันการเลี้ยงไก่งวงเนี่ยจะเป็นอาชีพที่เรียกว่า ประสบความสำเร็จในระดับที่น่าพอใจมากเลยทีเดียว อีกท่านหนึ่งที่ ไม่อาจจะกล่าวได้ถึงได้นะครับคือคุณชัชวาล ซึ่งในตัวของท่านเองแล้วเนี่ยท่านอยู่ที่ ศูนย์วิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีจังหวัดมหาสารคามนะครับ ท่านนี้ถ้าว่าจะว่าไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะไปเป็นผู้เชี่ยวชาญที่กรุงเทพได้แต่ท่านก็คงจะเลือกอยู่กับทางครอบครัวนะครับก็คืออยู่จังหวัดมหาสารคามเรามีทั้งภาครัฐเรามีทั้งเกษตรกรที่ ประสบความสำเร็จในด้านไก่งวงมานะครับ ครับจริงๆแล้วการเลี้ยงไก่งวงในบ้านคำเกิ้มเนี่ยผมก็ได้มาสัมผัสมาเกือบจะ3 ปีแล้วนะครับ ก็เห็น มีความตั้งใจสูงก็บางครั้งก็ล้มลุกคลุกคลานนะครับบางครั้งก็ ดูเหมือนจะท้อแต่ก็ไม่ท้อตอนนี้ต้องขอชมเชยนะครับคณะกรรมการของชมรมผู้เลี้ยงไก่งวงบ้านคำเกิ้มเนี่ย มีความตั้งใจที่ดีมากนะครับมีความคิด ในเชิงลักษณะของผู้นำ ตลอดเวลาท่านเป็นผู้แยกแยะ คำว่าผู้นำและหัวหน้า นะครับท่านเป็นผู้แยกแยะ การเลี้ยงไก่งวงทำอย่างไรถึงจะต่อไปได้อย่างยั่งยืน ความคิดเหล่านี้นะครับก็เป็นที่มาของร้านลาบไก่งวง สภาพในวันนี้กับวันที่ผมมานี่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นะครับตอนนั้นเนี่ยก็จะเป็นแบบเพิงหญ้า นะครับก็มีการปรับปรุงพัฒนาจนกระทั่งเป็นที่รู้จักของชาวนครพนม นอกจากนี้ไม่ได้นิ่งดูดาย เมนูอาหารต่างๆก็ยังค้นคว้านะครับหามาให้ หามาชิมหามาทดลองนะครับจนเกิดเมนูในหลายอย่างขึ้นมา ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งซึ่ง ชาวบ้านคำเกิ้ม มีนะครับคือความซื่อสัตย์นะครับความตั้งใจทำให้เขาประสบความสำเร็จและที่สำคัญนะครับสิ่งที่พี่น้องในกระทรวงเกษตรได้เข้ามาพูดคุยกัน ไม่ว่าจะเป็นเกษตรจังหวัดประมงจังหวัดทางกสนะครับแม้กระทั่งทางสหกรณ์จังหวัดเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างสูงนะครับ เขามีความคิด เกี่ยวกับเรื่องอาหารปลอดภัยเพราะฉะนั้นอาหารที่ท่านรับประทานอยู่ทุกที่ที่นี่นะครับขอรับรองได้ว่าสะอาดปลอดภัยนะครับปลอดจากสารเคมี และที่แสดงน่าจะ เรียกว่า ผมดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับความกรุณาจากท่าน นายอำเภอเมืองนะครับที่จะสนับสนุนให้มีโรงงานแปรรูปไก่งวง ในพื้นที่บ้านคำเกิ้มนี้นะครับซึ่งก็คณะกรรมการในระดับจังหวัดได้อนุมัติโครงการเพื่อขอรับการสนับสนุนจากทางสำนักงบประมาณแล้วนะครับต่อไปนี้ไก่งวงบ้านคำเกิ้ม จะบุกตลาดกรุงเทพ นะครับในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นแช่แข็งไม่ว่าจะเป็นอัดซีลพลาสติกนะครับเพราะว่าได้รับ การ ติดต่อร้องขอมาแล้วนะครับจากร้านอาหารระดับ5ดาวเลยทีเดียว ครับก็ขอให้งานจัดงานไก่งวงครั้งนี้เนี่ยครับประสบความสำเร็จ แล้วก็สิ่งหนึ่งซึ่งท่านประธานชมรมได้เข้าไปคุยครับถึงแม้ว่าจะประสบความสำเร็จแต่ท่านประธานและกลุ่มและคณะ ไม่ได้ลืมโบสถ์คริสต์ของท่านนะครับ รายได้บางส่วนนี้ก็คงจะไปทำบุญนะครับตามวัตถุประสงค์ของท่านต่อไปก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ดื่มกินนะครับ อาจจะเร่งนิดนึงเพราะว่าฝนเริ่มลงแล้วนะครับ <laughs> ก็ ขอให้ทุกท่านที่ดื่มกินอยู่ภายในอาคารนะครับที่เป็นแขกตามปกตินะครับก็ดื่มกินด้วยความสบายใจนะครับเพราะที่นี่มีแต่ความสุขสมกันแล้วที่ว่าเป็นนครพนมเมืองแห่งความสุขของประเทศไทยนะครับขอขอบคุณครับ
ครับก็ขอกราบขอบคุณท่านประธานในพิธีท่านธเนศ ถวิลหวังปศุสัตว์จังหวัดนครพนมที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการ เปิดงานวันไก่งวงจังหวัดนครพนมครั้งที่1นะครับ ครับก็ขอกราบขอบคุณ หน่วยงานต่างๆที่ให้เกียรติอย่างสูงยิ่ง นี่เป็นส่วนหนึ่งของน้องๆนักเรียนโรงเรียนคำเกิ้มเยาวชนคำเกิ้มนะครับลำโปงลาง ฝึกซ้อมเองทำเองนะครับถือว่าเป็นเยาวชนต้นแบบนะครับในการนำพาเยาวชนคำเกิ้มของเรา ชื่นชมครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณเอ็มคุณเตื่อยคุณจอยนะครับผู้ฝึกซ้อมเยาวชนต้นแบบของเราครับ ครับก็ขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตที่1นะครับโดยการนำของท่านผู้อำนวยการดร.มารุตอุปนิสากรท่านรองสุบดินทร์สุทธมาท่านมงคลลุนธาตุนะครับทั้งสองท่าน แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านนะครับขอบคุณท่านศูนย์สังคมพัฒนาหนองแสงท่าแร่จังหวัดนครพนมนะครับขอบคุณสนอ ขอบคุณ สำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนมโดยท่านมานะบุญลมีขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลสามารถโดยการนำท่านสัญญาจันทโคตรขอบคุณท่านนายอำเภอเมืองนครพนม ท่านดำรงสิริวิทย์อิ่มวิเศษและคณะขอบคุณสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครพนมโดยการนำท่านประธานในพิธีในวันนี้ท่านธเนศถวิลหวังขอบคุณชมรมไก่งวงบ้านหนองย่างชิ้น ตำบลหนองอำเภอเรณูนครขอบคุณชมรมไก่งวงอำเภอนาทม บ้านแพงขอบคุณชมรมไก่งวงบ้านรอดโพทองตำบลนาขามอำเภอเรณูนครขอบคุณชมรมไก่งวงบ้านนาทอนตำบลนาทอนอำเภอธาตุพนม กำนันตำบลอาสามารถอำเภอเมืองนครพนมกำนันตำบลท่าค้ออำเภอเมืองนครพนมกำนันตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองนครพนมกำนันตำบลคำเตยอำเภอเมืองนครพนมขอบคุณกำนันตำบลขามเท่าอำเภอเมืองนครพนม และก็ขอบคุณ สถาบันวิจัยมหาวิทยาลัยนครพนมโดยการนำท่านดร.สิริดาบุรชาติขอบคุณคณะเกษตรและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยนครพนมโดยการนำของอาจารย์ธนพัฒน์ ขอบคุณวัฒนบุญอันนาหนองแสงขอบคุณชมรมพนมคณานุรักษ์โดยท่านณรงค์ชัยตาขอบคุณหนังสือพิมพ์ตะเวนข่าวและชมรมสื่อมวลชนจังหวัดนครพนมโดยท่านถากูลสายส่องขอบคุณหอการค้าจังหวัดนครพนมโดยท่านชาญยุทธอุปพงศ์ ขอบคุณ ท่านผู้บริการโรงเรียนบ้านคำเกิ้มโดยการนำของท่านผู้บริการกิติศักดิ์สุวรรณแดงขอบคุณสำนักงานเกษตร อะไรนะครับขอบคุณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนมโดยการนำของท่านกิตติพัฒน์อาภัยโส ขอบคุณสำนักงานปศุสัตว์ อำเภอเมืองนครพนมโดยการนำของท่านมานนท์ชัยเสน ขอบคุณสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองนครพนม โดยการนำของท่านแสงชัยพาณิชย์และก็ขอบคุณเท่าแก่วิทย์รถไถบ้านพลสว่างรับเหมาถมดินทั่วไป แล้วก็ขอขอบคุณท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามมาโอกาสนี้นะครับในวันนี้ในนามของชมรมไก่งวงจังหวัดนครพนมต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาจิตอันเป็นกุศลของท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านมาโอกาสนี้เป็นอย่างสูงด้วยก็ยังห่วงนักห่วงหนาว่าบางสิ่งบางอย่างที่ขาดตกบกพร่องบางสิ่งบางอย่างซึ่งอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบอยู่บ้างนะครับในนามของชมรมไก่งวง จังหวัดนครพนมนะครับต้องขอกราบประทานอภัยมาโอกาสนี้เป็นอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับหวังว่าโอกาสต่อไปคงจะได้รับการสนับสนุนและก็เมตตาจิตจากทุกท่านอีกครั้งหนึ่งโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านนะครับได้รับฟังเสียงเพลงเพื่อชีวิตจากวงของเราต่อไปเลยครับ ขอบคุณ